เกาะกิ่งไม้หน้าตาบ้องแบ้วลูกตาใสแจ๋วใครเห็นแล้ว หลงรักวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ ไม่มีแผนไปเที่ยวไหนแวะไปหาน้องได้ นะ โคอาล่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีกระเป๋าหน้าท้องจำพวกพอสซัม ไม่ใช่หมี ตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับให้ลูกอ่อนอาศัยอยู่จากการที่มีลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายสัตว์ในตระกูลหมี โคอาล่าที่หลายคนอาจเข้าใจว่าเป็นหมี แต่จริงแล้วอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนกับจิงโจ้ โคอาล่าใช้เวลา 18 ถึง 22 ชั่วโมงต่อวันหมดไปกับการนอน ถ้ามาเที่ยวสวนสัตว์แล้ว เจอน้องนั่งนิ่ง ไม่ขยับตัวไม่ต้องตกใจน้องไม่ได้ถูกวางยาสลบ หรือมีอาการเศร้าซึมแต่อย่างใดเรียกได้ว่า นิ่งเป็นหลัก ขยับมากินต่อ ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตอยู่บนต้นไม้โคอาล่าจะมีขนาดขาที่สั้นแต่มาก ไปด้วยประสิทธิภาพมีนิ้วโป้ง2นิ้วมีกรงเล็บแหลมคมฝ่ามือค่อนข้างหยาบ และยังมีนิ้วตีนที่เชื่อมติดกันไว้ช่วยเกาะต้นไม้บางครั้งก็เอาไว้สำหรับหวีขน นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์ และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา